สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษา ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สอง จากการแข่งขันโครงการ Startup Thailand League สองพันยี่สิบสาม ระดับภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สอง พร้อมเงินรางวัล ห้าพัน บาท และเงินทุนในการพัฒนาผลิตภัณฑ์จำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท รวมเงิน สามหมื่น บาท โดยคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เป็นเจ้าภาพในการส่งผลงาน Smart Mailbox กล่องไปรษณีย์อัจฉริยะ เข้าประกวดในการแข่งขันโครงการ Startup Thailand League สองพันยี่สิบสาม ระดับภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และได้รับสิทธิ์ไปแข่งขันรอบสุดท้ายในรอบ Pitching ระดับประเทศ ดังนี้ หนึ่ง นายรณชัย สู้ศึกสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ชั้นปี สาม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอง นายเศรษฐนันท์ จันทนสมบัติ สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ชั้นปี สาม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาม นางสาวชนทิชา เนื่องทองหลาง สาขาวิชาการจัดการชั้นปี สอง คณะวิทยาการจัดการ สี่ นางสาวสโรชิน แสงนาค สาขาวิชาการจัดการชั้นปี สอง คณะวิทยาการจัดการ ห้า นายณภัทร กระทงกลาง สาขาวิชาการจัดการชั้นปี สอง คณะวิทยาการจัดการ โดยงานดังกล่าวจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รณชัย ชื่นธวัฒน์ และอาจารย์ชิตวรา บรรจงปลูก เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนจากคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ